เฮ้ย โอ้โห 10,000 บาทเลยเหรอวะ คนกรุงเทพนี่มันรวยจริงๆเลยวะ สวัสดีจ้าคุณผู้หญิง
อ๋อ ฉันไม่ใช่เจ้าของบ้านหรอกค่ะ เป็นแค่ ญาติเขาเฉยๆ
อ๋อครับผม
แล้วนี่อย่าบอกนะว่าคุณจะสนใจสมัครเป็นพ่อบ้านอะ
ใช่ครับผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับทั้งซ่อมรถแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
ฉันว่าคุณไม่เหมาะกับบ้านฉันหรอกค่ะ ไปสมัครงานที่อื่นเถอะ
ไม่นะครับผมทำได้ทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะกวาดบ้านเช็ดถูหรือเฝ้าบ้านก็ได้นะครับ
เฝ้าบ้านก็ได้เหรอ ฉันกำลังหาคนหนุ่มอย่างเธอมาเฝ้าบ้านอยู่พอดีเลย
แม่ เขาไม่เหมาะหรอกเชื่อหนู ดูเนื้อตัวดิ สกปรกสักขนาดเนี้ย ถ้าจ้างมาแล้วนะ บ้านอื่นนะเขาจะมองบ้านเรายังไง
แกหุบปากไปเลย นี่ฉันเป็นแม่แกนะ เราต้องให้โอกาสคนสิ ว่าแต่พร้อมเริ่มงานเลยไหมจ๊ะ
พร้อมจ้ะพร้อมจ้ะงั้นผมขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับถ้าคุณนายไม่พอใจ
ไม่ต้องจ้ะ เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ ฉันชอบ สงสัยอะไรตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
แล้วคุณนายจะให้วันละหมื่นเลยเหรอจ๊ะ
จริงๆ ค่าจ้างวันละหมื่นเนี่ย มันอยู่ที่การทำงาน ถ้าทำดีมันอาจจะเป็น20,000 30,000หรือแสนเลยก็ได้นะ
โห
พร้อมเริ่มงานเลยไหมจ๊ะ ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูบ้าน มานี่จ้ะ นี่ตรงนี้เป็นโรงรถ ส่วนครัวอยู่ด้านหลัง และพวกไม้กวาดกับผ้าถูพื้นน่ะ เธอสามารถเอาที่ด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อครับครับ
ส่วนที่นอนของเธอ
ผมนอนที่ไหนก็ได้ครับ คุณนายไม่ต้องเตรียมอะไรให้ผมหรอก
แหมพ่อหนุ่มไฟแรงจังเลยนะ ส่วนที่นอนของเธอ เธอเลือกได้ตามสบายเลยนะ ในบริเวณเนี้ย พี่เป็นคนรักสัตว์ พี่อยากให้เธอนอนเฝ้าสัตว์ของพี่อะ เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะ
คุณ ตอนนี้ยังมีเวลา คุณรีบออกไปซะ
ผมจะออกทำไมล่ะครับ ผมตั้งใจจะมาทำงานที่นี่นะ
คือคุณไม่เข้าใจอ่ะ นี่ฉันกำลังจะช่วย
นี่จ้ะ ทำงานที่เนี่ยต้องมีปลอกคอ เขาจะได้รู้ว่ามีเจ้าของ นะ อยู่แถวนี้นะ ปลดทุกข์ได้ตามสบายเลยนะ แต่ห้ามไปขี้เยี่ยวในบ้านก็พอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องอาหารน่ะ เธอทานกับพวกไก่ได้เลยนะ จะมีคนมาเสิร์ฟทุกเช้า
แม่เข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
นิ้ง พูดดีๆกับแม่สิ ไม่มีมารยาท นิ้ง เอาของแม่ไปทำไมอะ
หนูบอกให้แม่เข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นนะ หนูจะเชือดไก่ที่แม่เลี้ยงไว้ให้หมดเลย
อย่านะนิ้ง อย่าทำนะ
เข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้ ไปที่ห้องของตัวเอง คุณเป็นไรปะเนี่ย
นี่มันอะไรกันครับ
นิ้งแม่เธออยู่ไหน เข้าไปในบ้านแล้วหมอช่วยเข้าไปฉีดยาระงับอาการให้แม่หน่อย
คุณอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่แม่ฉันเสียพ่อไปอ่ะ แกก็เริ่มมีอาการทางจิตแปลกๆ แกชอบเก็บสัตว์จากไหนก็ไม่รู้เข้ามาเลี้ยงในบ้าน จนตอนเนี้ยเข้าขั้นหนักแล้ว ต้องให้จิตแพทย์เข้ามาบำบัดอาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง
โอ้ นี่ผมเจอแจ็คพอตตอนนี้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ